สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพวก Football Life ครับทัศนบานด้านกีฬาฟุตบอลครับเจอหน้ากันแล้วนะเบ้าหน้าแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอ่ะวันนี้มาฟันธงใส่สกอร์นะครับว่าจะฟันให้ตั้งแต่ช่วงก่อนเที่ยงและสลบสไลด์นะครับบวกกับตอนนี้น้ำล้นตลิ่งเรียบร้อยนะครับโอ้ทางผู้ใหญ่บ้านก็เกณฑ์คนมาช่วยกรอกทรายทำเป็นแนวกั้น ฝั่งแม่น้ำท่าจีนตอนนี้ล้นแล้วนะครับปริมาณน้ำนี่ผมว่าน่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้นตอนนี้ตรงที่ผมนั่งอยู่นี่ยังไม่เข้ามา <laughs> เดี๋ยวมาฟันธงใส่สกอร์กันคืน คืนนี้คืนวันอาทิตย์แล้วก็ Monday Night นะครับรวมทั้งหมดสิบคู่เอาแบบทัศนะบ้านๆไม่ต้องวิเคราะห์วิจารณ์อะไรกันมากมายนะครับไม่ต้องวิเคราะห์วิจารณ์อะไรกันมากมาย อ่ะไปเริ่มกันที่ คู่แรกนะครับวันนี้ไม่มีคู่หัวค่ำนะครับมีเริ่มออกสตาร์ทนี่คือสามทุ่มเลยนะครับโอ้โหถือว่า โปรแกรมเนี่ยมันเป็นนัดที่สิบนะครับแต่ว่าบางทีมก็เล่นเก้านัดบ้างแปดนัดบ้างนะครับเพราะว่าเจอกับ งาน งานพระศพเนาะของสมเด็จ พระราชินีเอลิซาเบธที่สองไปเรียบร้อยตอนนี้ก็กลับมาสู่โหมดเดิม คู่สามทุ่มนะครับมีคู่สำคัญอยู่หนึ่งคู่นะครับก็คือรองจ่าฝูงแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้จะลงเล่นก่อนนะครับ เล่นก่อนอาร์เซนอลจ่าฝูงที่จะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลพรุ่งนี้สี่ทุ่มครึ่ง เพราะฉะนั้น นี่เป็นบททดสอบนะครับว่าถ้าเกิดแมนซิตี้ชนะ ทำแต้มแซงอาร์เซนอลขึ้นไปแล้วพรุ่งนี้อาร์เซนอลที่กำลังฟอร์มดุ ถือว่าฟอร์มเนี่ยข่มลิเวอร์พูลมิดเลยนะถ้าเทียบกันเฉพาะฤดูกาลนี้นะครับฟอร์มปืนใหญ่ข่มมิดเลย ความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมในบ้านนอกบ้านเล่นได้อย่างเร้าใจนะครับ ในยูโรปาลีกก็ยังแกร่งด้วยชนะได้เรื่อยๆมีโอกาสลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์แบบไม่ค่อยระบมหัวแม่เท้าสักเท่าไหร่ อ่ะ เพราะนั้นเดี๋ยวไปดูทัศนะบ้านๆว่าจะเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงเชลซีที่ก็เริ่มกลับมามั่นใจอีกครั้งหนึ่งเจอกับทีมที่ อดีตเคยดีปัจจุบันเนี่ยแย่ๆ <laughs> เอาเริ่มมาที่คู่แรกครับนิวคาสเซิลกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้ถือว่าอันดับตารางคะแนนเนี่ย นิวคาสเซิลปีนี้มาดีนะครับนิวคาสเซิลปีนี้มาดีไม่ได้แพ้หรือว่าไม่ได้ชนะเออไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่า ใครจะมาแบ่งแต้มเอาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นการมาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่เกรดบอลใกล้เคียงกันแต่ปีนี้เบรนท์ฟอร์ดก็ดู drop drop ลงไปนะครับแม้ว่าจะเป็นทีมที่ ยังได้ลุ้นอ่ะกองเชียร์ยังได้ยังได้ลุ้นอยู่แต่ผมมองว่าเกมคู่นี้ มีโอกาสที่จะเสร็จนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลนัดที่แล้วชนะฟูลแลมสิบคนมาเนาะ อ่าสวัสดีคุณพี่ อ่าผมลืมชื่ออีกแล้วที่วาดภาพที่สเก็ตภาพมาเนาะ <laughs> นะครับอ่านั่นแหละ เพราะฉะนั้นผมมองว่าคู่นี้นิวคาสเซิลน่าจะ เหนือกว่าปิดประตูแพ้นะครับผมให้ชนะแต่ว่าชนะไม่ขาด นะครับผมให้นิวคาสเซิลชนะเบรนท์ฟอร์ดสองประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้แข่งสามทุ่มนะแข่งตอนสามทุ่มนะครับ หกโมงครึ่งไม่มี ไปที่บอร์นมัธกับเลสเตอร์ครับบอร์นมัธนัดที่แล้วก็เสมอเบรนท์ฟอร์ดมา ศูนย์ศูนย์ นะครับเจอกับเลสเตอร์ที่กลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับนัดที่แล้วถล่มถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปแบบขาดลอยแต่ก็ แหมมันก็วัดอะไรไม่ได้นะนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย อืมเพราะนั้นบอร์นมัธ เอายังไงดีครับเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนผู้จัดการทีมนะสกอตต์ปาร์เกอร์โดนไล่ออกหลังจากลิเวอร์พูลชนะมา เก้าศูนย์ บอร์นมัธก็รู้สึกจะยัง ยังแทบไม่แพ้ใครเลยนะแพ้ก็ไม่ฟอร์มไม่ได้หลุดลุ่ยอะไรเพราะนั้นผมมองว่าเลสเตอร์แม้ว่าจะชนะมา โอกาสที่เลสเตอร์จะชนะก็มีนะครับแต่ว่าขอเบรกเอาไว้ก่อนขอดูฟอร์มความมั่นใจก่อนว่ากลับมาดีจริงหรือเปล่านะครับเพราะนั้นให้คู่นี้เสมอกันแล้วกันนะครับให้บอร์นมัธหนึ่งเลสเตอร์หนึ่งครับ ไปที่ แมนซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตันคืนนี้นะครับผมน่าจะพากคู่นี้นะ ตอนสามทุ่มผมน่าจะพากคู่นี้นะครับแมนซิตี้เซาท์แฮมป์ตัน เซาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดปีที่แล้วน่าจะเป็นหนึ่งในสี่ทีมที่แบ่งแต้มจากแมนซิตี้ได้นะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ กับเสมอ หนึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าซิตี้เจอของแสลงแต่กับฟอร์มการเล่นที่ดุดันบวกกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ที่ดุดุเดือดเลือดพล่านเหลือเกินนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ก็เกือบจะยิงแฮตทริกอีกเพราะว่ายิงสองประตูด้วยโอ้โหถือว่าดุมาก ไม่รู้ว่าจะเอาประตูไหนมาปิด นะครับวิธีเดียวของเซาท์แฮมป์ตันคือต้องลุ้นให้ซิตี้เนี่ยบุกและยิงทิ้งยิงขว้าง ผมมองฤดูกาลนี้นะครับสองนัดสามนัดที่แมนซิตี้พลาดหลุดเสมอไปเนี่ย ผมมองว่าคู่แข่งจะต้องพยายามยื้อเวลานะครับถ้าไม่ยิงขึ้นนำก่อนก็ต้องอย่าเสียประตูให้แมนซิตี้ก่อน พยายามยื้อไปจนถึงครึ่งหลังให้ได้นะครับอันนั้นอาจจะมีโอกาสแบ่งแต้มไม่ได้บอกว่าอาจจะชนะ หรือถ้ามีโอกาสก็ต้องทำประตูขึ้นนำก่อนเหมือนที่นิวคาสเซิลเกือบทำได้นะครับเกือบทำได้ ในลักษณะแบบนั้นแหละนิวคาสเซิลกับแอสตันวิลล่าใช่ไหมครับเป็นสองทีมที่แน่นอนครับศักดินาเนี่ยมันใกล้ๆกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วเซาท์แฮมป์ตันก็เคยทำได้ในปีก่อนแต่ปีนี้อย่างที่ผมบอกว่าเออร์ลิงเบลฮอลแลนด์ดุเหลือเกิน นะครับผมมองว่าคู่นี้สามแต้มยังเป็นของเจ้าบ้านเรือใบอยู่แต่สกอร์เนี่ย อาจจะไม่ได้ถล่มทลายอย่างที่แฟนๆคิด อืมผมให้ สามหนึ่ง ครับผมให้แมนซิตี้ชนะเซาท์ สามหนึ่ง แต่ในใจผมเนี่ย ลุ้นเสมอกันเนาะ ไปสามทุ่มคู่สุดท้ายครับเชลซีวัดกับวูฟแฮมตันคู่นี้ผมถ้าเป็นปีฤดูกาลก่อนหน้าผมมองว่าคู่นี้ผมอาจจะฟันธงให้เสมอกันบวกกับฟอร์มเชลซีที่ไม่ค่อยดีแต่กลายเป็นว่าปีนี้วูฟเนี่ยเป็นทีมที่เสียประตูน้อยแต่ครับแต่แต่แต่กองหน้า ไม่มีสากกระเบืออะไรเลยไม่ใช่ไม่มีสากกระเบือแขวนสากกระเบือทุกคน ไม่ว่าจะพวกโพเดนตาโอเล่คิเมเนสหรือตัวใหม่ที่ซื้อมา หรือใครต่อใครหลายๆคนอ่ะที่แบบมันวูบว่าหวือหวาแต่มันจบสกอร์กันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ทางเดียวที่วูฟจะแบ่งแต้มจากเชลซีได้คือ ต้องยิงให้คม สร้างสรรค์โอกาสดีนะครับสร้างสรรค์โอกาสทำประตูดีไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสแต่ว่ามันยิงไม่คม ได้แค่เสียว อ่ะมาเจอกับเชลซีชั่วโมงนี้ผมมองว่าก็รอดยากถ้าเชลซีไม่พลาดเองนะผมให้เชลซีชนะ เอ่อเท่าไหร่ดี สองหนึ่ง นะผมให้เชลซีเฉือนชนะวูฟแฮมตัน สองหนึ่ง ไปที่คู่ดึกครับห้าทุ่มครึ่งไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเจอกับสเปอร์ คู่นี้แน่นอนครับตอนนี้สเปอร์แพ้อาร์เซนอลมาล่าสุดใช่ไหมครับ แต่ว่าไบรตันเนี่ยแบ่งแต้มกับลิเวอร์พูลมาเพราะฉะนั้น คะแนนเนี่ยห่างกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดหนึ่งลืม น่าจะห่างกันสามแต้ม นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะห่างกันสามแต้มระหว่าง ไบรตันกับสเปอร์นะครับอ่าสเปอร์มีสิบเจ็ดไบรตันมีสิบสี่ ประตูได้เสียสเปอร์บวกเก้าไบรตันบวกหกนะครับอ่าเพราะฉะนั้น โอกาสที่สเปอร์ จะพลาดมีไหมมีแต่คราวนี้เนี่ย แหมต้องเน้นแล้วครับคอนเต้นัดก่อนแพ้อาร์เซนอลกลางสัปดาห์เสมอกับคู่แข่งในแชมเปี้ยนส์ลีกมาเจอกับไบรตันไม่ง่ายครับ ฟอร์มที่เจอกับลิเวอร์พูลนั้นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าไบรตันแม้จะเปลี่ยนผู้จัดการทีมแต่แข็งแกร่งผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสจบเสมออีกครั้งหนึ่งนะผมให้ไบรตันหนึ่งสเปอร์หนึ่งแล้วกัน นะครับคู่นี้ ไปที่พรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย สามคู่ยันคู่ดึกเลยนะครับ ไปเจอกันที่สองทุ่มก่อนนะครับเวสต์แฮมเจอกับฟูลแลมคู่นี้เวสต์แฮมนัดล่าสุดก็ชนะวูฟมานะครับส่วนฟูลแลมเหลือสิบคนตั้งแต่ครึ่งแรกก็โดนนิวคาสเซิลถล่มยับไป ก็ไม่ง่ายครับเวสต์แฮมเจอกับฟูลแลมไม่ง่ายไม่ง่ายนะครับ มองว่าคู่นี้ลอนดอนดาร์บี้แมตช์เล็กๆเหมือนกันนะมีโอกาสที่จะแบ่งแต้มเวสต์แฮมดีขึ้นครับแต่ผมมองว่า อาการเหนื่อยล้าจากกลางสัปดาห์ในยูโรป้าในยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกมีโอกาสที่จะฉุดฟอร์มของเวสต์แฮมไม่ไม่ดุต่อเนื่องนะครับเพราะนั้นผมให้ฟูลแลมบุกมาแบ่งแต้มกับเวสต์แฮมนะครับผมให้ หนึ่งหนึ่ง ครับ สองทุ่มวันอาทิตย์อีกหนึ่งคู่ครับคริสตัลพาเลซเจอลีดส์พาเลซก็ ฟอร์มผีเข้าผีออกนะของแพทริกเวรานัดที่แล้วก็เกือบจะแบ่งแต้มกับเชลซีได้แต่ก็พลาดส่วนลีดส์เนี่ยเหลือสิบคนกับวิลล่าก็รอดตัวมานะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ เพราะนั้นมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่คริสตัลพาเลซจะเก็บสามแต้มนะผมให้พาเลซชนะลีดยูไนเต็ด สองหนึ่ง ครับ ให้ สองหนึ่ง เลยคู่นี้ ไปที่คู่ดึกวันอาทิตย์ครับแต่ยังไม่ดึกสุดนะมันมีดึกสุดคือแมนยูนะครับคู่ดึกสี่ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์นะครับอาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูล คู่นี้ผมให้ สองสอง ครับผมให้ สองสอง ไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวในเก้าสิบนาทีค่อยไปลุ้นกันผมบอกแล้วว่า สองนัดต่อจากนี้ลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลแล้วก็เดี๋ยวนัดหน้าจะเปิดแอนฟิลด์เจอแมนซิตี้ลิเวอร์พูลจะไม่แพ้แต่จะชนะหรือเปล่าอันนั้นไม่รู้ <laughs> อ่ะผมให้อาร์เซนอลกับแมนกับลิเวอร์พูล สองสอง กันนะครับแล้วเดี๋ยวเก้าสิบนาทีเป็นลุ้นกันพรุ่งนี้ช่วงพากย์เสียงสี่ทุ่มครึ่งกับพ่ออุ้ม Football Life ครับไม่ขอพูดอะไรเยอะเจ็บคอ ไปที่คู่ดึกสุดของวันอาทิตย์นะครับเข้าตีหนึ่งของเช้าวันจันทร์นะครับก็คือเอเวอร์ตันเจอกับแมนยู คู่นี้บอกเลยครับแมนยูกลางสัปดาห์กว่าจะชนะคู่แข่งต่ำกว่าศักดินาจากไซปรัสใช่ไหมในยูโรปาลีก ก็เล่นเอาเหนื่อยนะครับเฉือนชนะไปสามประตูต่อสอง นะครับมีประตูสวยๆให้เห็นแต่ว่าเกมรับก็บางทีก็โดนสวนมาเสียประตูง่ายเหมือนกันเจอกับเอเวอร์ตันที่กำลังมั่นใจแมนยูประมาทไม่ได้ เพราะนั้นคู่นี้ผมให้ เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับผมให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าวัดกันดอกต่อดอกถ้าเอเวอร์ตันไม่คมก็มีโอกาสเสร็จแมนยูเพราะเกมรุกก็รู้สึกว่า พอจะฝากผีฝากไข้ได้บ้างสำหรับปีศาจแดงแต่ผมฟันธง หนึ่งหนึ่ง ครับเพราะนัดที่แล้วผมฟันธง แบบว่าให้แบบเล่นกับแมนซิตี้สูสีแต่กลายเป็นแพ้ยับเลย ขนาดน้ำท่วมนะนี่ขนาดน้ำท่วมนะนี่ อ่ะไปคู่ดึกครับไม่ใช่คู่ดึกไปคู่สุดท้ายครับ Monday Night คืนวันจันทร์เข้าเช้าวันอังคารตีสองครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับแอสตันวิลล่าครับแหมฟอร์มตอนนี้มีข่าวลือว่าเจอราร์ดเนี่ยก็เก้าอี้สั่นไหวนะครับแม้ว่าระยะหลังตั้งแต่ นู้นน่ะตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนจะเจอแมนซิตี้ก็มีข่าวว่าจะโดนปลดใช่ไหมครับแล้วก็ยันเสมอแมนซิตี้ได้แล้วก็เก็บแต้มมาเรื่อยๆแม้ว่าจะหลุดเสมอบ้างแพ้บ้างนะครับแต่ก็ ไม่ได้จมอยู่ท้ายตารางเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นมาเจอกับทีมที่น่าจะเป็นบ๊วยของตารางแล้วครับอย่าง Nottingham Forest เนี่ย วิลล่าต้องมีแต้มนะครับ จะชนะหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบแต่เอาเป็นว่าผมช่วยเชียร์แล้วกันนะครับผมช่วยเชียร์ผมให้แอสตันวิลล่าเบียดชนะ Nottingham Forest สองประตูต่อหนึ่งนะครับนี่คือฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสัปดาห์นี้รักใครชอบใครก็ตามลุ้นตามเชียร์เอาส่วนคืนนี้สามทุ่มเจอกันคู่แมนซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตันพากย์เสียงนะครับ กองแช่งทำงานอีกแล้วอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเจอกันนะครับส่วนท่านใดที่สนใจนะครับจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ สบู่ดีออร่านะครับนี่ดีออร่าอ่าเห็นไหมครับเป็นสบู่ สกัดจากน้ำมันมะพร้าวผสมคอลลาเจน นะครับก้อนละห้าสิบเก้าบาทตัวนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับสองก้อนหนึ่งร้อยบาทฟรีค่าส่งโปรโมชั่นถึงช่วง สิ้นเดือนตุลาคมนี้เนาะเดี๋ยวผมจะแปะข้อมูลเอาไว้ให้ช่องทางการสั่งซื้อนะครับขอบพระคุณเพื่อนๆครับเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ